เป็นเรื่องราวปัจจุบันและพรรณนาเสริมเรื่องก้องเติมไม่ใจโจ ของโบราณ สมัยแรกคนรอไปคนกรอบหน้าปราณเป็นเนตาจับบท ปรากฏมี แต่โนราทุกวันต้องทันสมัยเล่นกันไปให้ถูกลักต่อจะมีสักที มาวัดแจ้งเติมแสดงทุกที่ควักความดีไว้กับญาติไม่ขาดแคลน การโรงเรียนเพียรกิจติดต่อเสริมโนราเติมก็เป็นห่วงเราห่วงเอง พี่น้องเราแลประกอบมาตอบมาแต่นอยู่ในแดนขู่กับเขต เทศบาล และขั้วคำวินก็รำกับนู่วาโตประกาศคำจูเป็นวูหัง ก็ตอนล่างเติมสังแลมาปาฏิปานกับนายพรานตัวลือชื่อเจ้าแมง ในปากใต้ตาเน14จังหวัดโกตานัดจบสนุก กระตุกเอง สิ่งที่ดำไม่ใจต่ำว่ายอมแดงถ้าข้องแปลงคุณกะโล ว่าข้องปลอม นี่พรานแม่งกอสมุยมาคุยกับเติมได้ส่งเสริมบรรลุ เติมธนูตานม คุณตีโยข้างล่างหนังลงให้ปลอมไม่ช่วยลมกันสักคืนได้ชื่นเชย พอเลิกจากเติมสังและนั่งผีกันตัวดีกล่าวคำนำเฉลย จนอาติดขึ้นผงหลุงกันเลยเสร็จจากเจยชมกลางและต่อกลับบ้านเรือน เพราะการยกข้ารมไม่ชมจิตกลอนป่าซิดไม่ใจว่ากลอนป่าเทือน รู้ในผักนักประพันธ์ไม่ควันไม่เคลื่อนจากยาวเลื่อนกันมาบูชาคุณ เครื่องบัตรใจยาตานตัญญาปลาดบาทสองบาทชาวพุทธไปอุดุล มาแล้วเวลากลับได้รับบุญได้เป็นคุณเป็นขา สถาบัน ใครไม่ทำและบุญตานท่านจะตกลงนรกไม่ได้ไหม ไหวสวรรค์ เมื่อคนเราโลเท้าตีแล้วตันใจหยาดสั้นเน้นได้ แต่ควายเดียว กิจแต่องไว้กลองก็เอ็มทองเอ็มปากตาวัดว่าจนยาก พวกเรานี่ก็ยากเลี้ยว ก็ชาวพุทธสังคมจงกลมเกลียวตึงบาทเดียวก็ต้องทำเพราะจำเป็น ทำตามมีตามเกิดเติบพี่น้องก็ลงกลมกลมเราก็ลงความเอง ให้มีทุนบุญเจอได้เปิดเส้นชื่อจะเด่นติดตนไปจนตาย มีพอเสื้อช่วยเลือมา1 บาทพอนะ และเติมประกาศสีสุดตึงจุดหมาย แม่แก่โพจะแรกก็ตีแก่กายโพยังไงกับวัดสวัสดี คือพอเสื้อโพก็เชื่อในอักษร ยกคำกลอนแบบกระบวนที่ทวนที่ เป็นนักแป้งนักจินจินตากาวีแป้งกลอนดีจำเนยและตั้งค่ายไม่แปลง โอ้คือแต่งนั่งซื้อสิ้นกรอบแก้วอ่านกันแล้วก็สนุกไปตุกแห่ง คุณพอเสื้อหรือพอพยักเป็นนักแต่งเคยชี้แจ้งลายมือนั่งซื้อไทย พอเป็นนักประพันธ์จันแนวหน้าก็นับว่าก้าวกัน จนมาทันสมัย นามชื่อพอพยักขาปรีชาไวยนักปราชญ์ต่อยก้าวกันชันลายคราม อยู่ตอนขันจันเดิมเติมต่อติดไปเป็นศิษย์ตั้งใจ ก็ไปทำกลอนกวีในจะดีในจะงามลูกเคยตามคุณพ่อ ติดต่อนาน พอก้องเติมชื่อว่าโดราตั้งไปควักควัง และพอกะรักสมัครสมัง หลักเหมือนพออย่างติดต่อเหมือนอาจารย์คนโบราณจันพอเสื้อ เราเชื่อใจ โพจะเรเกชารากามาเกต70 เซตแต่ร่างกาย พี่น้องเอ๋ยพงเซย ไม่เกิดมีโรคาพยาภัยประหัวใจสดชื่น ชอบรื่นเริง ดื่มสุราวันละนิดจิตสบายไม่เมาไม้สื่อตรงพอไม่ลงไม่เลิง เป็นนักดื่มใจดียังไม่เจอจอบรื่นเริงตื้อลักนักประพันธ์ เงื่อนอย่างเหลืองสิ้นซี่ถือตะแลง โหแตงและหมอไป กับนายกัน ก็ประคุณที่โพต่อรางวัลก็สำคัญ1 บาท ลูกประกาศที การทำบุญหนึ่งใบแต่ว่าใจบริสุทธิ์ เหมือนย่างเจือประพุทธชินสี เฮ้ยพอมีความสุขไปทุกนาทีได้อยู่ดีกินดี ตาวีคูณเอ้ยตาวีคูณ